สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ ห่างหายไปเมื่อวานนี้ใช่ไหมห่างหายไปอาจารย์ เดินทางมาต่างจังหวัดนะคะ Merry Christmas ด้วยเมื่อวานนี้เป็นวันคริสต์มาสปีใหม่ของ ของต่างประเทศนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะจ๊ะอ่ะเรามาต่อกันที่คลิปที่ค้างไว้นะคะ คลิปของความรักมากันที่ธาตุธาตุไฟเมษสิงห์ธนู รักสามเศร้าเราสามคน รักสามเศร้าเราสามคนสถานการณ์ที่ผ่านมาเจออะไรมาบ้างจะไฟ ไฟได้แก่เมษสิงห์ธนูวันนี้เช้าเช้า ยังมีแสงสว่างของพระอาทิตย์ มาอาจารย์ก็ยัง ยังร้อนๆอยู่ <laughs> เราร้อนๆอยู่อ่ะเอามา ดูกันว่าสถานการณ์ของคุณเป็นอย่างไร เป็นการดูดวงแบบตะวันตกนะคะ เป็นการดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณ มันคือ general reading ดวงทั่วๆไปนะจ๊ะหนูจ๋า มาดูซิไฟจ๋าสถานการณ์ที่ผ่านมาเจออะไรมาบ้าง เจออะไรมาเจออะไรมา ว้าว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 อ่ะมี King of มี Knight of Cup เข้ามา ไพ่ใบแรกของคุณไฟสถานการณ์ของคุณที่ผ่านมาเจอโดนแทงข้างหลังนะจ๊ะเจอโดนแทงข้างหลังมา มีคนทำอะไรลับหลังคุณ หรือคุณทำอะไรลับหลังใคร หรือมีใครปิดกั้นบล็อกคุณบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกอะไรก็ตามบล็อกความรู้สึกก็ได้ หรือ ไปสืบไปส่องไปเฝ้ามองใครเขาอยู่จ๊ะ การสืบการส่องการเฝ้ามองเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข <laughs> แต่ก็ทำให้เรามีความทุกข์ได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะระวังให้ดี ไปส่องเขาส่องเองเจ็บเองนักเลงพอระวังให้ดีนะจ๊ะไปเฝ้าสืบเฝ้าส่องใครก็เข้าก็ไม่รู้แล้วก็ มาคิดวางแผนอ๋อมาคิดวางแผนในใจว่าในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเราควรไปเดินไปในทิศทางใด มีการไปไหว้พระขอพรมาเหรอ อาจารย์มองเห็นถึงการไหว้พระขอพรหรือสถานการณ์ของคุณที่ผ่านมา ไม่ได้รับความชัดเจนกับบางสิ่งบางอย่าง ไม่รับความชัดเจนไม่ได้อะไรเลยนะจ๊ะแต่คุณอยู่ได้ คุณเป็น The Magician ค่ะ รักครั้งนี้อาจจะเป็นรักเก่าๆวนไปวนกลับวนกลับวนไป คุณอยู่ได้กับทุกๆสถานการณ์ Knight of Cup มีคนรักใหม่ๆเข้ามาไหมจ๊ะ มีคนใหม่เข้ามาไหมหรือใจของคุณอยากกลับไปหาคนเก่า อ่าไหนดูเจ็ดดาบของคุณก่อน เจ็ดดาบของคุณคืออะไร ตอนนี้มีความใจร้อนในเรื่องอะไรอยู่ เจ็ดดาบ The Moon มีความเครียด ความวิตกกังวล ความรู้สึกถึงอารมณ์ที่มันทำให้คุณขุ่นมัวค่ะ ความรู้สึกหงุดหงิดทุกข์ใจ นะคะ ยังไม่มีความสบายใจสักเท่าไหร่ คุณอาจจะคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพจิกมีน แล้วก็ The Hierophant คือ พฤษภ เหนื่อยงานยังต้องเหนื่อยยังต้องหนักยังมีความเหนื่อยล้ายังมีการแบกรับภาระสิ่งที่แบกไว้ก็วางลงไม่ได้หรอก อ่าแบกรับภาระในในหน้าที่ในหน้าที่ก็ได้ อยากหลุดพ้นจากความรู้สึกอยากหลุดพ้นจากความกังวลใจอยากมีจิตใจที่มีความสุขกับเขาบ้างไปขอพรมาให้หลุดพ้นเหรอจ๊ะหรือให้จิตใจเข้มแข็งพอ คุณออกจะคุณเป็น Queen of Wands อ่ะดูท่าทีของคุณดูแข็งกร้าวนะในท่าทีของคุณเองดูแข็งกร้าวดูมีความรู้สึกไม่หวั่นไหวกับอะไรง่ายๆแต่ในจิตใจข้างบางเปราะบางทีเดียวแสดงออกให้คนเห็นว่าฉันไม่ได้เป็นอะไรเลยเข้มแข็งดีออกจะแนวดุดุแล้วก็เด็ดขาดเป็นคนที่ดูแล้วแบบ เป็นคนเด็ดขาดเป็นคนตรงไปตรงมานะจ๊ะขอดู Knight of Cup หน่อยสิ Knight of Cup คืออะไรอ่ะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ Knight of Cup King of Cup ว้าวว้าว The Empress ค่ะ The High Priestess Knight of Cup ใจของคุณอยากกลับไปคืนดีกับใครสักคนที่เป็น King of Cup เป็นคนที่นิ่งๆเขานิ่งเขาเฉยใส่คุณคุณกับเขาเป็นไพ่เป็นลักษณะของ ของคนที่เป็นคู่นะคะของคนที่เป็นคู่แต่ว่าถามว่าใจนะอยากกลับไปแต่ทำไหมอ่ะในการกระทำไม่ได้ทำไม่ได้อยากทำอะไรเพราะว่า เพราะว่ารู้และเห็นคุณค่าในตัวเองคุณมองว่าตัวคุณถ้าเขาจะนิ่งใส่คุณถ้าเขาจะนิ่งเขาจะเฉยขนาดนั้นคุณก็น่าจะอยู่ในพื้นที่ของคุณแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวคุณ ดีกว่าประมาณนั้น The High Priestess เป็นลักษณะของ ความรักที่เคยอยู่ในความลับกันนะคะแล้วก็คนคนนั้นอาจจะมี The High Priestess เขาอยู่แล้วเออเขาอาจจะมี The Empress เขาอยู่แล้วก็ได้ค่ะเขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วหรือในใจ เขามีใครที่ซ่อนไว้ในใจหรือคุณซ่อนใครไว้ มีความรู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งอาจจะมีคนมาทักมาทายนะอาจจะมีคนมาทักมาทายหรืออาจจะมีคนมาหยิบยื่นโอกาสอะไรให้กับคุณนะคะเอาไหมอ่ะก็ไม่เอาเนาะ คุณอาจจะคุยกับราศีกัน คนคนนี้ค่ะนิ่งเฉยคุณยังคุณสร้างกำแพงใส่เขาอะ กำลังจะปกป้องตัวคุณเองจากความรู้สึกที่มี ถึงคุณจะยังรู้สึกรักเขามากก็ตาม ยังรู้สึกถึง ถึงมันมันมัน มันลดน้อยถอยลงแล้วอาจารย์ว่ามันทำใจได้ระดับหนึ่งแล้วนะ เออเขานิ่งมาคุณก็นิ่งกลับแล้วล่ะแต่ว่ามันยังคงผูกพันยังคงอยู่ในใจนั่นน่ะประมาณนั้นนะจ๊ะไหนไปดูคนของคุณซิ คนของคุณเป็นยังไงคะ ไปดูสถานการณ์ของเขาซิสถานการณ์เขาเป็นยังไง ขอดูสถานการณ์ของคนที่คุณรัก ไฟเมษสิงห์ธนู สถานการณ์ของคนที่คุณรัก Four of Wands เขากำลังหาความมั่นคงอยู่ค่ะ ความมั่นคงมีรักครั้งใหม่ไปแล้วมั้งคะ น่าจะมีรักครั้งใหม่หรือไปเปิดใหม่กับความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม ดูเป็นความมั่นคง คนคนนี้เป็นคนเด็ดขาดดูเหมือนกันดูเหมือนกัน คุณกับเขานี่พอๆกันเลย Justice คือคนคนนี้เป็นคนเข้มแข็งนะ ดูเด็ดเดี่ยว ดูไม่สนไม่แคร์ไม่ไม่เหมือนกันนะคะ แต่เขามีความรักอยู่น่ะ เขามีความรักกำลังไปมุ่งมั่นหาความมั่นคง คุณอาจจะคุยกับทหารตำรวจราชการ ขอดู Four of Wands กับ Two of Cups เขาหน่อย Four of Wands คนคนนี้อาจจะมีครอบครัวแล้ว The Fool ยังเป็นผู้ใหญ่ในหัวใจเด็กๆ การเริ่มต้นใหม่ กับครอบครัว กับการงาน กับชีวิต การวางแผนคนคนนี้อาจจะเป็นผู้ใหญ่นะคะ อาจจะเป็นคนธาตุดิน พฤษภกันมังกร ตุล การตัดสินใจเขาบล็อกคุณไหมบล็อกไลน์บล็อกเฟซหรือการส่งข้อความหาใครคนหนึ่งเขาน่าจะมีคนในความสัมพันธ์ของเขาถึงสองสามคนเลยนะ มีคนเข้ามาเป็นเด็กค่ะ อาจจะเกิดการเริ่มต้นใหม่กับเด็ก ส่งข้อความหาการสื่อสารการพูดคุยทำให้หัวใจเป็นกระชุ่มกระชวยทีเดียวมี Two of Cups นะคะ Justice คืออะไร สามถ้วย แต่ในความสัมพันธ์เดิมค่ะ ยังเก็บกอดใครคนหนึ่งไว้ค่ะ ยังเก็บกอดใครคนหนึ่งไว้ คนที่เป็นเพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัย ช่วงนี้น่าจะไปปาร์ตี้ไป hang out ไปเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่ คนที่เก็บกอดก็ยังคงเก็บกอดไว้ คนที่เขายังคงรักก็ยังอยู่ในใจค่ะ เขายังเฝ้ารออยู่ Six of Cups เขาคิดถึงคนรักเก่าของเขา เพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัยเพื่อนสมัยเก่าประมาณนั้นนะคะโอเคไหมอ่ะทีนี้มาที่คุณบ้าง เขาคิดยังไงกับคุณคะ คนที่จะดูคลิปนี้ได้คือคนที่อยู่ในรักสามเศร้านะคะ คนที่เข้าไปอยู่ในรักสามเศร้า รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี หรือคุณเป็นถูกกระทำคุณเป็นผู้ถูกกระทำหรือเขากระทำคุณก็ดีโอเคไหมอ่ะเขาคิดยังไงกับคุณคะการรอคอยและมุ่งไปข้างหน้าค่ะ เขารอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่กำไว้ในมือแน่นเลย ห้าเหรียญเขาอยากจะงอนง้อขอคืนดีกับใครสักคนหนึ่งเออคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ คนที่เดินจากกันไปแล้ว คนที่ห่างหาย คนที่ห่างออกไปทุกทีทุกที Knight of Cups เขายังมีความมั่นคงให้กับความรักครั้งนี้ค่ะ ใครเป็นคุณหรือเปล่า ห้าไม้เท้าแต่เขายังไม่แน่ใจในตัวคุณ เขาคิดยังไงกับคุณเหรอ บางครั้งบางทีเขาอาจจะคิดว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนนี้มันจะไปในทิศทางใดได้ บางครั้งเขาอยากทักมา บางครั้งเขารอคอย รอคอยด้วยใจอดทน แต่ว่าเขาไม่ทำอะไรเขานิ่งแล้วพยายามตัดตัดขาดจ้ะ เขาพยายามตั้งกำแพงใส่ เขาคงมองว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันคงไปได้ยาก เขาก็เลยสร้างกำแพงใส่นะคะ โอเคไหมอ่ะ คุณหลักคิดยังไงกับเขาคะไฟ คุณคิดยังไงกับเขา คุณคิดยังไงกับเขา The Death ค่ะ The Death คุณส่องเขาอยู่นะ คุณก็ยังมีความรักที่มั่นคง แต่คุณรู้ในใจของคุณมันตีกันอยู่สองประเด็นคือแบบ คุณรู้ว่าความรักครั้งนี้มันจบไปแล้วล่ะ มันไม่มีทางกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ เพราะความเฉยชา เพราะความเย็นชาของคนบางคน คุณก็พยายามตัดอกตัดใจจากความสัมพันธ์นี้ คุณเจ็บนะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่เจ็บ แต่คุณพยายามตัดอกตัดใจนะจ๊ะ อ่ะ เขาจะ take action กับความสัมพันธ์นี้ไหมคะ เขาจะ take action กับความสัมพันธ์นี้ไหม จะทำอย่างไรไหม หรือจะนิ่งๆเฉยๆห่างๆกันไปทุกทีทุกที Queen of Pentacles ค่ะ ใช่ เขาพยายามที่เขายังรักคุณอยู่ก็จริง แต่เขาพยายามที่จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้แล้วค่ะ เก้า แปด ถ้วย การเดินออกไปสู่สิ่งใหม่ เพราะเขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างจะไปได้ยาก เพราะมันมีบุคคลที่สาม บุคคลที่สี่เข้ามามากเกินไป แต่เขายังส่องยังสืบคุณอยู่นะ เขายังเฝ้ามองคุณอยู่ อ่า เขายังรักคุณอยู่ เขายังรักคุณอยู่ The Hermit เขายังรักคุณอยู่ แล้วเขายัง เขายัง เขายังรักคุณ แล้วเขายัง เขายังคิดอยู่ว่าเขาควรจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีค่ะ เขาพยายามเดินออกไปเนาะ ต่างคนต่างห่างกันไปแล้ว แต่เขายังเก็บกอดคุณไว้เลย ถามว่าจะทำอะไรไหม ไม่ทำค่ะ เขาจริงใจกับคุณไหมคะ เขาจริงใจกับความสัมพันธ์นี้ไหม เขาจริงใจกับความสัมพันธ์นี้ไหม เจ็ดถ้วย เขามีช้อยเยอะค่ะ การรอคอย Four of Cups The Chariot รักที่มีความแตกต่างระหว่างระยะทางอายุ Nine of Swords บางครั้งเขาก็ต้องการกลับมาในความสัมพันธ์นี้นะ บางครั้งเขาก็เบื่อกับสถานการณ์ที่เขาเป็น เขาอยากได้ความชัดเจน เขาอยากรู้ว่าเราสองคนเป็นอะไรกัน คุณอาจจะคุยกับต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรม เขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ให้ เขาให้คุณไปหมดแล้วค่ะ The World The World Knight of Wands จริงๆเขายังอยากถามว่าเขายังอยากได้ความสัมพันธ์นี้ไหมอยากได้นะ ยังมีความอยากได้ อยากจะคุย อยากจะพูด อยากจะส่งข่าวสาร อยากจะบอกว่าเราเอายังไงกันจบก็คือจบ ถ้าไม่จบจะไปยังไงก็คือไปได้อะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาก็ไม่ชอบความอึมครึม แต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงได้นะสิ ประมาณนั้น เขาจริงใจไหมอะ มองดูแล้วช้อยเยอะเกิน <laughs> มีทางเลือกเยอะ อ่ะ อ่า เขาจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับความสัมพันธ์นี้คะ เขาจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับความสัมพันธ์นี้ Justice สิบดาบเขาเจ็บอยู่นะสิบดาบเลย ใจเขาเองอ่ะแบ่งเป็นสองอย่าง คือเดี๋ยวก็อยากเดี๋ยวก็อยากอยู่อยากไป พยายามป้องกันตัวเองอ่ะจริงๆ เหมือนว่าเขาต้องการความสัมพันธ์นี้นะเขาต้องการแต่เขาไม่ทำอะไรเขาต้องการแต่เขาเจ็บเขาไม่ทำอะไรเขาต้องการแต่เขาไม่เขาบอกเขาทำอะไรมาเยอะแล้วแต่คุณไม่ทำอะไรมากกว่า เขาไม่ได้มีความสุขกายสุขใจสักเท่าไหร่ในสิ่งที่เขาเป็น เออ ถามว่าจะไปต่อจะพอแค่นี้เหรอ อยากอยากอยากไปต่อนะ อารมณ์ของการอยากไปต่อแต่ตัดสินใจไม่ได้การตัดสินใจไม่ได้การระรังการอยู่ในพื้นที่เพื่อคิดไตร่ตรองทบทวน มองตระหนักถึงไม่แน่ใจว่าจะการจะกลับมาทักคุณมาพูดกับคุณแล้วมันจะได้อะไรกลับคืนไปไหมยังรักอยู่เครียดมากด้วยโอเคไหม อ่ะ อ่า ถ้าเขาฝากบอกได้เขาอยากฝากบอกอะไรกับคุณคะ Queen of Cup เขายังรักคุณอยู่ แต่คุณกับเขาจบกันไม่สวยเนาะมีการทะเลาะกันหรือมีบาดแผลในใจแล้วลึกกันอยู่ เขาอยากกลับมาค่ะ เขาเสียใจกับความสัมพันธ์นี้มากเลยนะ สิบดาบ Justice เขาพยายามตัดใจจากคุณให้ได้ คุณทำอะไรเขาไม่รู้ว่าเหมือนเหมือนคุณกับเขาอาจจะได้พูดได้คุยกันแล้วก่อนที่จะก่อนที่จะห่างหายมันมีการพูดคุยกันถึงความสัมพันธ์นี้แต่ว่าไม่ได้รับการตอบสนองจากความสัมพันธ์นี้เขาเลยเป็นสิบดาบอยู่ตรงนี้ถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจทุกข์ไหมก็ทุกข์ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าการกลับมาเขาก็เลยไม่ทำอะไรนะมั้งอย่างนั้นน่ะเออเขาก็เลยอยากหลุดพ้นมากกว่าโอเคไหมอ่ะ คุณล่ะบอกได้อยากฝากบอกอะไรเขาคะ บอกได้อยากฝากบอกอะไรเขาคะ คุณก็รักเขา คุณก็รักเขาคุณก็อยากกลับไปเป็นสิบถ้วยกันคุณกับเขาครอบครัวคุณอาจจะรู้จักกันหรือว่าเคยเป็นครอบครัวกันมาก่อนนะคะ คุณอยากเริ่มต้นใหม่กับเขาแต่อยากเริ่มต้นด้วยความชัดเจนอยากกลับไปเป็นครอบครัวหรือไปเป็นครอบครัวกับเขาอีกครั้ง คุณมีความต้องการมีโอกาสที่คนสองคนนี้จะกลับไปได้พูดได้คุยกันอีกครั้งแต่ใครจะทักมานั้นไม่รู้ เออ อ่ะ ในเดือนนี้สถานการณ์จะเป็นยังไงคะในเดือนนี้สถานการณ์ของคุณจะเป็นไง Chariot เตรียมพลคุณอาจจะคุยกับราศีเมษราศีตุล คนนิ่งก็ยังคงเป็นคนนิ่งค่ะนิ่งไม่ทำอะไรค่ะในสถานการณ์ของเดือนนี้ถ้ามีใครทักก่อนคุยก่อนหรือหยิบยื่นอะไรออกไปคงจะทำให้ความสัมพันธ์นี้กระเติบกระดึบขึ้นมาหรือกระเตื้องขึ้นมาแต่ถ้ามีแต่คนนิ่งเฉยแล้วไม่คิดจะทำอะไรความสัมพันธ์นี้ไปได้ยากนะคะโอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ